ครับผมพาเบิ่งอาชีพริมทางผู้ใดมาหาเบิ่งการเบิ่งงานตกการตกงานก็ แนะนำอาชีพนี้ได้นะครับผม มะพร้าวคว้านนะครับ คว้านมีอย่างเนี่ย มะพร้าวน้ำหอมสับปะรดภูแล มันขายนะครับผม สับปะรด ถุงใหญ่นะครับผมได้30ถุงละ50 บาทกับถุงใหญ่นะครับผม อาชีพขายริมทางนะครับผม มะพร้าวคว้านก็ ลูกละ35 บาทนะครับ
300ครับผม
ครับผมมะพร้าวถอดเสื้อครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งวิธีถอดเสื้อนะครับผม จากพ่อค้ามือขั้นเทพนะครับ
<laughs> เทพวะ
ขั้นเทพเนี่ยครับนี่ครับผมพ่อค้า
เทพ เทพพัฒนา
มาอุดหนุนเพิ่นได้นะครับผมอยู่เส้นแมคโครนะครับสกลนคร
ครับผม ครับ หน้าโรงพยาบาลปิ้นสกลนครครับผมกำลังสร้างครับ
ครับผม ครับผมขายดีมากครับร้านนี้
สาธุสาธุ
สุดยอดเลยครับ ควนแบบแทบบ่ทันนะครับผมลูกค้าสั่งเอาสั่งเอานะครับผม ครับผมวิธีคนควน ควนนี่ใส่หยังควนครับผมเนี่ย
อันนี้เป็น เขาเอิ้นเป็นน่าจะเป็นไฟเบอร์ครับ
ไฟเบอร์
แมนไฟเบอร์
เหมือนทอ PVC บ่ฮะ
บ่ครับบ่แมนครับผมมันจะเป็นคล้ายๆ พลาสติกแข็งจักหน่อยยืดหยุ่นได้ครับ
โอ้พลาสติกแข็งแล้ว
ครับ เขาไฟก็มีครับ
เขาควายก็มี
แมนแต่ผมถนัดตัวนี้ตัวนี้ใส่ดีกว่าเขาไฟครับ
ครับผม
ถนัดไปถนัดมั่นครับ
ครับผมเอาครับ พอครับ บ่ต่ำกว่า100ลูกนะครับมือหนึ่งอ่ะเพิ่นขายดีครับ
สาธุครับผม
เฮ็ดเร็วต่างหากนะครับผม
คนอื่นเรื่องของผมก็มีครับผม
อันนั้นโอ้วิธีเพิ่นเฮ็ดขวาน แบบขั้นเทพอีหลีครับ <laughs> ครับผม
ครับ
ขายทุกอย่างนะครับผมหุ่นฟังหุ่นเพิ่นขายน้ำมะพร้าวปั่นนะครับ
ครับ
เจ้าของคนเดียวนะครับผมเฒ่าแก่นะครับผม มะพร้าวปั่นก็ขาย
ได้แล้วครับผมได้แล้วครับนี่ครับผม
ควนก็ขายนะครับผม จักเอาเงินไปไว้ไสนะครับ <laughs>
<laughs>
อันนี้เราแซวกันครับผม <laughs>
พูดกับถามเมียผมเด้อครับผม
อันนี้เมียกับแพ็คนะครับผม ขายดีครับอีหลีครับเดี๋ยว บ่เกิน3 โมง 4 โมงก็หมดแล้วนะครับผมอยู่นี่
เราจะกินจองล่วงหน้าด้วยครับพี่
เส้นแมคโครสกลนครนะครับผม เบิ่งวิธีจัดร้านครับ เพิ่นจัดร้าน เปิดท้ายรถนะครับ ผมฟังหุ่นก็มีน้ำมะพร้าวปั่นนะครับผม ผู้ใดอยู่แถวสกลนครก็ว่า มาชิมมาอุดหนุนเพิ่นได้นะครับ
ได้แล้วครับผม
นะครับผมขาวโบ๊ะเลยครับโอ้ยกินได้ทั้งลูกนะครับผม
โว้ ปันนาปันสาวสาวน้อยนะครับ
ครับผม ผู้ใดที่มองหาอาชีพเสริมนะครับ ก็ อาชีพนี้ก็น่าสนใจนะครับผม โอ้เห็นเร็วขนาดผม ครับปอกแบบขั้นเทพนะครับ
ปีนปุ๊บครับ ปีนก็ได้ครับบ่ปีนก็ได้
ครับผมปิ่นบับ บ่มีแตกนะครับผมสุดยอดครับ
พอดีเนื้องามพอดีครับ
อันนี้เฮ็ดไว้ออเดอร์นะครับขอสั่งนะครับนี่
เด้อ อันนี้ เนื้อประมาณนี้สาวมหาลัยครับนี่
สาวมหาลัยบ่ครับนี่
ครับผมสาวมหาลัย มันพอดี
มันพอดี
ครับผม
บักพร้าวอิหยังครับนี่
มะพร้าวน้ำหอมของ ดำเนินสะดวกครับ
บักพร้าวน้ำหอม ดำเนินนะครับดำเนินสะดวก
ครับผม ของดำเนินครับ
โอ้บักพร้าวก็รับมาแต่ไกลเนาะ
โอ้มาไกลครับมาไกล
ทางนั้นบักพร้าว มันแซ่บมันหอมของแท้เนาะ
แม่นครับ ของบ้านเฮาก็มีอยู่ครับแต่มันบ่แซ่บคือทางเขา
<laughs>
ทางเขาแซ่บกว่า
โอ้เฮ็ดบ่เซาเด้อแต่ผมมาเฮ็ดบ่เซาเที่ย สุดยอดครับ พุ่นฟังพุ่นเมียก็ขายบักพร้าวปั่นส่งน้ำบักพร้าวปั่นอีกครับพุ่นน่ะ เห็นบ่ครับโอ้คักๆๆๆธุรกิจเพิ่น <laughs>
เลย
ครับผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ผู้ใดอยากสนใจอาชีพก็ เบิ่งอันนี้เป็นแนวทางเลยนะครับผม
ครับผม
สับปะรดภูแลเพิ่นก็รับมา ปอกขายครับ มีสับปะรดกับบักพร้าวน้ำหอมนะครับผมพร้าวน้ำหอม ดำเนินสะดวก ครับสร้างรายได้ได้ดีครับผม เอาผมคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณที่รับชมติดตามชมนะครับผมสวัสดีครับครับผม